ชาในแต่ละประเทศกินคู่กับขนมอะไรบ้าง วันนี้ Hi-Cha จะพาไปดูขนมยอดฮิตที่ผู้คนแต่ละประเทศมักนำมาทานคู่กับชากันค่ะ ฮ่องกง Milk Tea จากฮ่องกง ชาวฮ่องกงมักนิยมดื่มชาและทานอาหารเช้าในคาเฟ่สไตล์ดั้งเดิม โดยในหนึ่งเมนูยอดฮิตคงหนีไม่พ้นขนมปังสับปะรดที่มีรสชาติหอมมันเนย
Wow.
สัมผัสกรอบนอกนุ่มในจากผิวกรุบๆที่ด้านบน เมื่อดื่มคู่กับชาฮ่องกงที่มีรสชาติเข้มข้นก็ตัดรสชาติกันได้เป็นอย่างดี Afternoon Tea จากอังกฤษ เมื่อพูดถึงอังกฤษก็ต้องนึกถึงการจิบชาดำผสมนมหอมๆในช่วงยามบ่าย คู่กับเซตขนมหลากหลายชนิด แต่ที่คลาสสิกที่สุดก็ต้องขอยกให้สโคน ขนมที่ทานง่ายเนื้อสัมผัสนุ่มร่วนกำลังดี และมีรสชาติไม่หวานมากที่ครองใจชาวอังกฤษมาอย่างยาวนาน มาซาล่าชัยจากอินเดีย ชาชื่อดังจากประเทศอินเดียที่มีรสชาติหอมเครื่องเทศโดดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ที่เมื่อนำมาทานคู่กับกุหลาบจามุนหนึ่งในขนมขึ้นชื่อของอินเดียจากรสชาติหวานๆตัดกับชาที่มีรสเผ็ดนิดๆจากเครื่องเทศที่ได้ลองทานสักครั้งบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ใคร กรีนทีจากญี่ปุ่น ที่เน้นชูความหอมของใบชาและหวานน้อย ขนมที่นิยมมาทานคู่กันจึงมีความหวานอย่างไดฟุกุ ที่มีความหวานทั้งถั่วแดงกวนและสตรอเบอรี่ในแป้งนุ่มๆ ที่นำมาทานคู่กับชาอุ่นๆได้อย่างลงตัว แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆจะดื่มชาคู่กับอะไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Hi-Cha ชานมฮ่องกงด้วยนะคะ